การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนผมชื่อทันกู จูยั่งยืน ยินดีต้อนรับผู้ติดตามใหม่ทุกคนค่ะ ช่องเราเนี่ยมีช่องแยกสำหรับอายุ 13 ปีขึ้นไปด้วย นั่นก็คือ Lovely Sakura Grow Up อายุไม่ถึงก็ตามไปได้ถ้าผู้ปกครองไม่ซีเรียสค่ะ และสำหรับแนวทั่วไปในวันนี้เนี่ยมาจากทั้งสองหัวข้อนี้ค่ะ
นี่หนูเสื้อจะสั่งอะไรก็ว่ามาเลยจ้ะ ร้านลุงเนี่ยอร่อยทุกอย่าง
เฮ้ย ทำไมแม่ต้องตั้งชื่อหนูแบบนี้ก็ไม่รู้นะคะลุง คนบ้าอะไรชื่อเสื้อ
เอาน่าเอาน่าชื่อมันเก๋ดีออก
ดีออกนะชื่อพี่น่ะ ไม่ซ้ำใครเลย ชื่อเล่นว่าเสื้อ ชื่อจริงเสื้อชั้นใน
นี่ยายปลาน้องพี่ เธอก็พูดได้สิ ชื่อเล่นว่าปลา ชื่อจริงว่าปลาส้ม มันไม่ได้แปลกเท่าไหร่นี่นา
อ้าวอ้าวเงียบก่อนตั้งใจเรียนกันหน่อยครับ ติวเตอร์ของเราเนี่ยอยากจะให้ทุกคนได้ความรู้ช่วงปิดเทอมไปอย่างมีคุณภาพ แล้วนั่นเธอที่ใส่แว่นเพิ่งจะมาวันนี้ใช่ไหม
ครับ
แนะนำตัวสักหน่อยสิ ชื่ออะไร
ผม ชื่อทัน
อ้าวเฮ้ย ไอ้ทันเพื่อนเก่า โลกมันกลมจังว่ะ
อย่าแย่แล้ว นี่มันไอ้เฟิร์สคู่อริที่โรงเรียนเดิมของเรา
นี่ทุกคนฟังทางนี้ดีๆ ไอ้หมอเนี่ยเป็นเพื่อนเก่าผมเอง มันมีชื่อจริงเท่ๆเก๋ๆว่าทันกู แต่นามสกุลมันซี่ นามสกุลจูยั่งยืน
โถเอ้ย ไอ้ทัน จบสิ้นแล้ว ทำไมซวยแบบนี้ มาเจอไอ้เฟิร์สที่นี่ได้ เอ๊ะ แต่เธอคนนั้น แล้วก็เด็กผู้หญิงที่นั่งอยู่โต๊ะหน้าเธอ ไม่ได้หัวเราะเรา แบบนี้คงพอเป็นเพื่อนกันได้
พี่เสื้อ เพราะว่าเขามีชะตากรรมเดียวกัน พี่ก็เลยไม่ขำสินะ
ของมันแน่อยู่แล้วจ้ะ แม่ปลาส้ม
หัวเราะเยาะเพื่อนไม่ดีนะ หยุดหัวเราะกันได้แล้ว
โหยครูครับ เมื่อกี้ครูก็หัวเราะ ผมเห็น
ขอบคุณมากเลยนะทั้งสองคนที่เมื่อสักครู่ไม่ได้หัวเราะเยาะผมเหมือนคนอื่นๆน่ะ
นั่นก็เพราะว่าเราสองคนพี่น้อง มีชื่อที่แปลกๆ ไม่ซ้ำใครเหมือนนายนี่แหละ
ใช่แล้ว น้องสาวฉันน่ะ ชื่อจริงว่าปลาส้ม มันก็ยังไม่เท่าไหร่ แต่ชื่อจริงฉันนี่สิ เสื้อชั้นใน นั่นมันก็ยังดีกว่านามสกุลผมน่ะ ทำยังไงเราถึงจะได้ใช้นามสกุลเดียวกันน่ะ เอางี้ชาติหน้าก็อธิษฐานเอานะให้เราเนี่ยได้เป็นพี่น้องกัน
อุ้ยน้องสาวแต่งตัวน่ารักจังชื่ออะไรจ๊ะ
แหม อายค่ะ
ไม่เอาสิไม่ต้องอายไม่ต้องอายบอกมาเถอะชื่ออะไร
ไม่ใช่แบบนั้นค่ะหนูน่ะชื่ออาย
อ๋อผมจีบนะ
อุ๊ยเขินรู้จักกันไม่กี่นาทีเองจะมาจงมาจีบ
เฮ้ยเขินบ้าบออะไรผมชื่อจีบ
หนอยหมอนี่
เอ้าลูกค้าคะให้แมงเม่ามันพังร้านฉันก็พอแล้วไม่ต้องช่วยพัง ดูเหมือนว่าชื่อเนี่ยจะเป็นเหตุสังเกตได้อะนะ
ชัดเจนไม่ต้องสืบเลยล่ะพี่เสื้อ
นะคะแม่แม่พาหนูไปเปลี่ยนชื่อเถอะนะคะ คือหนูรับไม่ได้จริงๆค่ะไอชื่อเสื้อชั้นในเนี่ย ไม่เอาน่ายายเสื้อชื่อมันเท่ออกนะลูกไม่ซ้ำใครด้วย โหยแม่คะแต่มันแปลกเกินไปพอใครรู้เนี่ยเขาล้อกันไม่เลิกเลยนะคะ เสื้อลูกนี่ช่างไม่รู้อะไรแม่ได้รู้จักกับพ่อที่เป็นหนุ่มป๊อปของโรงเรียนก็เพราะไอ้ชื่อแปลกๆนี่ละจ้ะดังนั้นถอดใจซะแล้วไปนอนซะ ทุกทีเลยอ่ะแม่เราเนี่ย
ไม่เป็นไรนะพี่เสื้อ ป่ะไปนอนกันดีกว่า
อะไรนะทัน ลูกพูดเรื่องนี้อีกแล้ว จะเปลี่ยนทำไมนามสกุลน่ะ นามสกุลเรามันเจ๋งจะตาย
พ่อครับมันไม่เจ๋งเลยสักนิดมันเจ๊งมากกว่า พ่อรู้ไหมครับไม่ว่าผมจะไปเรียนที่ไหนหรือไปที่ไหนก็ตามที่มีการขานเรียกชื่อ
ลูกจะบอกว่ามีแต่คนหัวเราะเยาะสินะ ปล่อยมันเถอะ มันหูไม่ถึง
โถพ่อครับฟังบ้างสิ จริงดินายก็ด้วยเหรอพ่อกับแม่พวกเราเนี่ย error ไปแล้วหรือไงนะ
ในเมื่อเปลี่ยนไม่ได้เราก็ต้องอยู่กับมันนั่นแหละแล้วพลิกวิกฤตให้กลายเป็นโอกาสนะ
ไม่อยากจะคิดวันนี้ไอ้เจ้าเฟิร์สมันก็คงจะเตรียม
เงียบก่อนเหมือนมีเสียงที่คุ้นๆกำลังคุยงุงงิงงุงงิงอยู่น่ะ เข้าใจแล้วนะเฟิร์สแม่อุตส่าห์เสียเงินให้ติวเตอร์ดังนั้นเทอมเนี้ยต้องทำคะแนนให้ได้ดีๆไม่อย่างนั้นไม่ต้องมาเรียกแม่ว่าแม่ โถครับถ้าไม่ให้เรียกแม่งั้นเรียกว่าคุณสมพรก็แล้วกัน ดูดูเด็กคนนี้นี่
นายได้ยินแล้วใช่ไหมนี่แหละไม้ตาย หมายความว่าเธอจะให้ฉันใช้ชื่อของแม่ไอ้เจ้าเฟิร์ส ไม่ได้ส่งเสริมให้ล้อชื่อพ่อแม่ใคร แต่วันนี้จะมีนักเรียนเข้ามาเรียนเพิ่ม นี่เป็นวิธีเดียวนะ ที่จะปิดปากไอ้หมอนั่นได้
เอาน่าพี่ทัน มันมีวิธีพูดอยู่ ลองดูสักตั้งนะ เมื่อกี้ขอบคุณนะ ที่เก็บปากกาให้ นายชื่ออะไร บอกทั้งชื่อจริงนามสกุลมาเลย <laughs> ผมตอบแทนก็ได้ ไอ้หมอนี่นะมันชื่อทันกู
เร็วเข้า ทำอะไรสักอย่างสิ นายทัน พูดไปเลย เฮ้ยเฟิร์ส วันก่อนนะข้าไปขอพรท่านเทพเจ้าแมวมา ได้สมพร สมพร สมพร โทษทีเกิดติดอ่างขึ้นมาน่ะ สมพรปากชะมัด
เงียบทำไมวะเฟิร์ส เดี๋ยวข้าบอกเองก็ได้ นามสกุลไอ้หมอนี่ก็คือเจอ
มันรู้ชื่อแม่เราได้ยังไงวะ ก็คือจบแค่นั้นแหละเธอ ไม่มีอะไรหรอก เอาเป็นว่าไอ้หมอนี่มันชื่อทันกู
<laughs> รอดไปนะ เห็นไหมล่ะ ว่าเป็นวิชามารที่ได้ผล
ไอ้เฟิร์สนี่เองจะมาปิดปากข้าทำไมเนี่ย
ก็เป็นเรื่องวุ่นๆของคนชื่อและนามสกุลสุดจ๊าบสุดแปลกนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย